สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ผาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่รัตนาพรด้วยเมื่อคืนโทษหามาก็ไออิมพอไว้ไปครับเล่นตามหน้างานไป ว่าหน้างานมันออกเป็นอย่างนั้นก็ ก็เล่นไปใช่ครับตัวเนี้ยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ไม่ให้ไม่ให้เห็นไอไอตรงด้านนี้แหละอันนี้เราปิดไปเลยไม่ให้เห็นละ สวัสดีครับ หล่อจังครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่พี่ทุกคนนะเดี๋ยว ทุกคนช่วยแชร์กันไปครับเดี๋ยวมีเรื่องคุยกัน นะครับช่วยกันแชร์แชร์กันไปแชร์กันไปเคาะจอเคาะใจรัวๆกันไปเลยครับผม ช่วยกันแชร์กันไป ตอนนี้มันมีประเด็นอยู่ก็เดี๋ยวผมจะพูดก่อนแล้วเดี๋ยวนุ่นจะมาพูดคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมพูดก่อนแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นุ่นจะมาพูดอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณคุณไมค์ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องไมค์ครับ ขอบคุณครับขอบขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนะครับผมเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ผมอะผมและนุ่นและนุแล้วก็แม่พิสมัยเนี่ยได้ไปเห็น account account หนึ่งนะครับพยายามลงและพยายามจะปั่นให้มันเกิดเรื่องขึ้นในกระแสดราม่ากับเรื่องราวที่ อ่าเรื่องเรื่องของเรื่องตำนานเสือพญา เขาพยายามจะปั่นพยายามพยายามจะปั่นให้มันเกิดเรื่องอะ พยายามจะปั่นให้มันเกิดเรื่องซึ่ง ผมก็จะมาชี้แจงตรงนี้นะครับผมและช่วยบอกต่อไปเลยผมไม่ได้พูดและผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนแต่งเรื่องเสือพญาขึ้นมาเอง แต่ผมได้รับตำแหน่งเป็นผู้กำกับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บ้านบารมีเล่นกันมาตั้งแต่สองสามปีที่ผ่านมาแล้วให้ชื่อเรื่องว่าตามรอยเสือ และผมที่ผมได้ชื่อผู้กำกับนั่นคือผมนำเรื่องนี้ที่บ้านบารมีเคยเล่น เอาไปให้ในงาน อี พี อี พี ที่สามกาลครั้งหนึ่งของน้องนุ่นเนตรชนกซึ่งผมไม่ได้พูดว่าผมเป็นคนแต่งเรื่องนี้แต่มันเป็นเรื่องที่ผมเคยเล่นกันมานานแล้ว นะครับผม ผมเคยเล่นกันมาแล้วผมจึง และที่เขาเรียกผมผมผมพุ่งกลับเพราะผมเป็นคนนำเรื่องนี้ไปให้ เข้าใจว่านำเรื่องนี้ไปให้เขาเลยเรียกกันว่าผู้กำกับ ไม่ใช่ผู้แต่งผมไม่เคยพูดนะทุกคนจะต้องรู้ว่าผมไม่เคยพูดว่าผมจะเล่นเรื่องอะไรก็ตามผมจะบอกว่า ผมนำเรื่องนี้มาเพราะผมเคยดูและผมนำมาปรับเปลี่ยนเอ่อดัดแปลงให้เป็นในแนวของบ้านบารมีเองเท่านั้น และเรื่องนี้เนี่ยอะถ้าคุณถ้าคนที่พยายามปั่นบอกว่าผมเนี่ยไป ก๊อปปี้มาหรือว่ามั่วซั่วผมไม่เคยเล่นหรอก เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับผมชัดเจนมากพอนะ ที่ผมได้ โพสต์ไปในสวัสดีครับที่ผมได้โพสต์ โพสต์ไปเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับผมในแชร์อันนี้ทุกคนดูนะครับอันนี้นะครับ เป็น คลิปที่ผมเล่นเรื่องตามรอยเสือเมื่อสามปีที่แล้ว คณะผมเล่นมานานแล้วนะครับผมแล้วผมก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปดัดแปลงผมเห็นตรงไหนมันน่ารักผมก็เอาไปใส่ผมเห็นตรงไหนมันดีผมก็เอาไปตัดเติมเสริมแต่ง นะครับผมเรื่องมันคือเรื่องตามรอยเสือแต่ผมไปเปลี่ยนชื่อเรื่องแค่เป็นเรื่องแค่ว่ากำเนิดเสือพญา นะครับผมผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นคนแต่งเรื่องนี้ผมแค่เพราะผมเล่นมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆอ่ะเออมีคนเขาเขาให้เรื่องนี้มา ผมก็ผมก็จำมาพอจำมาแล้วพอผมมาเล่นคณะผม ผมก็ได้ตำแหน่งเป็นผู้กำกับเพราะผมเป็นคนให้เรื่องนี้ ผมก็สามารถที่บอกว่าตัวนี้เป็นใครคนนี้เป็นสินคนนี้เป็นตัวไหนคนนี้เป็นตัวไหนเขาถึงเรียกผมว่าผู้กำกับ ผมไม่ใช่ผู้แต่งคุณอย่ามาตั้งประเด็นผิดว่าผมมาตีตัวว่าผมเป็นผู้แต่งไม่ใช่แล้วเรื่องเนี้ยเนี่ยอ่ะดูเนี่ยวันเวลาเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับ เนี่ยเราเข้าไปดูได้นะที่ผมเป็นคนชัดเจนมากพอนะ นี่นะครับ เขาเขียนเลยครับ เล่นที่วัดไผ่ลื่นลมนะครับ เมื่อมันเขียนตรงนี้นะเมื่อสองปีที่แล้ว เมื่อสองปีที่แล้วคนเล่าเรื่องเท่ากับผู้กำกับผู้ แล้วแล้วทำไมจะต้องพูดว่า เป็นคนแต่งเรื่องผม ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับเพราะผมพูดอยู่แล้วว่าผมไม่สามารถแต่งเรื่องลิเกได้ ผมไม่สามารถแต่งได้ แต่ผมมองแค่ว่าตรงไหนมันดีตรงไหนมันน่ารักตรงไหนมันนั่นผมก็เอามาเสริมเติมแต่งเข้าไปแต่แกนเรื่องมันคือแกนเรื่องของเรื่อง เสือพญา และผมพูดนะผมพูดตรงนี้ผมพูดในพื้นที่ของผม นะครับผมถ้าไม่ชอบ ก็ไม่ต้องดูเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ แต่คนที่มาพูดเนี่ย คุณเก่งมากที่คุณไม่ชอบแต่คุณซื้อกลุ่มปิดเข้าไปดูเจ๋งมาก คุณเจ๋งมาก มันเหมือนแบบว่ามันเหมือนพยายามปั่นอะพยายามปั่นให้ให้
ให้มันมีเรื่องอะ เราพูดกันเราพูดกันแบบเนื้อแท้อะคนเราอะ ก็เขาก็เรื่องมันมีมานานแล้วลิเกอะ ใช่ไหม ผมก็แค่ ผมเคยเล่นเป็นยามาก่อนตอนเด็กผมไปกับพ่อแม่ผมเนี่ย ไปเล่นตามคณะเล็กๆเนี่ยเผลอๆเนี่ยเล่นโรงปูนด้วยซ้ำ โรงปูนเล่นเล่นเต็นท์เต็นท์ด้วยซ้ำ แต่พอในณวันเนี้ยอ่ะพอมาถึงคณะผมผมเป็นเสือพญานุเป็นอายาเมื่อสองปีที่แล้ว ผมเล่นกันตั้งแต่นุ่นยังไม่มา ผมเล่นกันตั้งแต่นุ่นยังไม่มานะครับ ผมเล่นกันตั้งแต่นุ่นนุ่นยังไม่มา แล้วพอมาวันเนี้ยผมแค่มองว่าผมก็เลยมาปรึกษาว่าอยากเล่นเรื่องอะไรดีเฮ้ยมันมีเรื่องนึงเป็นเรื่องชาวบ้านมันสนุกดี ผมก็เลยเห็นตรงนู้น หัวหัวของตรงนี้ตัดเติมเสริมแต่งเข้าไปเอาตรงนู้นมาใส่ตรงนี้เอาเรื่องนู้นมาใส่เรื่องนี้ ดัดแปลงเข้าไปจนมันออกมาเป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นในกาลครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณไม่ชอบดูหรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่นั่น คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาดูใช่ไหมครับหนึ่งเลยเราเล่นกาลครั้งหนึ่งในพื้นที่ของเรา สองเราไม่เคยคิดที่จะไปไป ไปขิงใครอะว่าแล้วผมก็ไม่เคยคิดที่จะแบบว่าเฮ้ยผมเก่งนะเว้ยผมเป็นคนแต่งเรื่องนี้เองผมไม่เคยพูดเลย เพราะผมพูดอยู่แล้วว่าผมไม่สามารถแต่งเรื่องเองได้ ถูกไหมครับผมไม่สามารถแต่งเรื่องเองได้ผมจะพูดเสมอว่าผมนำผมได้ผมเคยดูเรื่องนี้มาผมก็เลยไปนำมาดัดแปลงให้เป็นแนวบ้านบารมี และพอถึงวันหนึ่ง มันเป็นงาน อี พี อ่ะงาน อี พี สามของนุ่นอ่ะผมก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดผมก็เลยนำแกนเรื่องของแกนเรื่องของตามรอยเสือเนี่ยมาเป็นแกนเรื่องหลัก เป็นแกนเรื่องหลักและผมก็ได้ไปตัดเติมเสริมเสริมตรงนู้นเพิ่มตรงนี้เพื่อให้มันดูสนุกสนานมากขึ้นตามแนวของผม เข้าใจปะตามแนวของผมที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันฉากนี้มันดีว่ะเอามาใส่ในเรื่องนี้เฮ้ยฉากนี้มันดีเอามาใส่ในเรื่องนี้เฮ้ยฉากนี้มันดีเอามาใส่ในเรื่องนี้เท่านั้นเอง ที่ผมได้ชื่อว่าเป็นเป็นผู้กำกับนั่นคือเพราะว่าผมพอที่จะให้เรื่องได้ ผมพอที่จะเล่าเรื่องให้ลิเกฟังได้เขาถึงเรียกผมว่าผู้กำกับ ผมไม่ใช่ผู้แต่งเรื่อง เพราะว่าเรื่องลิเกที่ทั้งหมดทั้งหมดทุกวันเนี่ยผมไม่ใช่คนแต่งเอง ถูกไหมเหมือนดำดงอ่ะ ผมมันมันมันมีแกนเรื่องแกนเรื่องหนึ่งมานั่นคือแกนเรื่องของปราสาทรักวังจอมทอง ผมก็เลยเอาเอาดำดงเข้ามาใส่แล้วผมก็เลยเฮ้ยดำดงต้องไปอย่างนี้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 เท่านั้นเอง แต่คุณมาปั่นว่าผมเนี่ยมาโอ้อวดว่าผมเนี่ยเป็นเป็นคนแต่งเรื่องขึ้นมาเองว่าผมแบบว่านู่นนี่นั่น มันเหมือนมันหาเรื่องกันอ่ะทุกคนมันเหมือนมัน มันหาเรื่องกันเหมือนเขาพยายามปั่นให้มันให้ให้มันมีเรื่องอ่ะ เข้าใจป่ะทุกคนเขาเหมือนพยายามปั่นให้มันให้มันมีเรื่องอ่ะ ใช่ทุกคนคือผมต้องพูดเหมือนว่าผมเป็นคนเจียมตัวอยู่แล้วผมไม่เคย ไปโอ้อวดใครหรือผมแล้วผมก็รู้ความสามารถเองว่าผมไม่สามารถที่จะแต่งเรื่องลิเกเรื่องหนึ่งได้เลย ถูกไหมครับแต่ คุณต้องเก่งมากอะที่คุณมาว่าผมมามาว่ามาว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราเล่นเรื่องตามรอยเสือเนี่ย ไอ้เรื่องกำเนิดเสือพญาเนี่ยคุณต้องเก่งมากที่คุณบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้พูดอย่างผมไม่อยากพูดให้มันเยอะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันไปโยงเชื่อมประเด็นซะหมดอย่างงู้นอย่างนี้พอแล้วผมบอกว่ามันมันเป็น เอฟ ซี นะครับ มันเป็น เอฟ ซี ที่ที่เอามาเขียนแล้วเอามาพูด แล้วพอเราเห็นเราทนไม่ได้นุ่นเขาก็เลยโพสไปเมื่อคืนว่านุ่นเขาดูมาจากตรงนี้ นุ่นเขาดูมาจากตรงนี้ผมก็เลยให้ดูว่าเนี่ย ผมเล่นกันมาเมื่อสองปีที่แล้วแล้วผมไม่ได้เพิ่งมาเล่น นะครับเนี่ยครับสองปีที่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้เพิ่งมาเล่นกัน ช่วยรบกวนนะครับถ้าดูอยู่ทำความเข้าใจใหม่นะครับ เมื่อสองปีที่แล้วนะครับผมผมเนี่ยครับเป็นไอ ผมเนี่ยครับเป็นเสือพญาครับนุเนี่ยเป็นไอยาครับ ฮะไม่ก็คือเมื่อคืนคุยกับนุ่น